บทที่1การดูแลผู้สูงอายุโรคความดันเลือดสูงวัตถุประสงค์ของการเรียนรู้นะคะมี4ข้อดังนี้ข้อที่1อธิบายความหมายและสาเหตุของโรคความดันเลือดสูงได้ข้อที่2อธิบายอาการของโรคความดันเลือดสูงในผู้สูงอายุได้ข้อที่3อธิบายภาวะแทรกซ้อนของโรคความดันเลือดสูงในผู้สูงอายุได้และข้อสุดท้าย อธิบายการป้องกันและดูแลผู้สูงอายุโรคความดันเลือดสูงได้ uh. เพราะฉะนั้นในเนื้อหานะคะก็จะสอดคล้องไปกับวัตถุประสงค์สีข้อนะคะเริ่มจากความหมายและสาเหตุของโรคความดันเลือดสูงอาการของโรคความดันเลือดสูงในผู้สูงอายุภาวะแทรกซ้อนของโรคความดันเลือดสูงในผู้สูงอายุและการป้องกันและการดูแลผู้สูงอายุที่เป็นโรคค,ความดันเลือดสูงหัวข้อแรกนะคะ เป็นความหมายและสาเหตุของโรคความดันเลือดสูงความดันเลือดสูงนะคะเป็นโรคโรคหนึ่งนะคะที่พบได้บ่อยในผู้สูงอายุนะคะหมายถึงภาวะที่มีความดัน y ิสโตร i c หรือความดันเลือดค่าบนที่เราย่กว่า sbp นะคะหรือสิสโตริกบลัดเพชเชอร์มากกว่าหรือเท่ากับ140มิลมปรอดและความดันเลือดไดแอสโตริหรือความดันเลือดค่าล่าง d i a s t ส r i c b ิ o บ d pressure หรือย่อว่า DBP นะคะมากกว่าหรือเท่ากับ90ม mm. ิลลมรปรอดในการจำแนกโรคความดันเลือดสูงนะคะก็สามารถจำแนกออกเป็นได้7ระดับนะคะเริ่มจากระดับความดันเลือดดีที่สุดนะคะจะต้องมีความดันค่าความดันเลือดบนน้อยกว่า120ม mm. ิลลมปรอด ะค,ะค่าความดันเลือดล่างน้อยกว่า80มิลลิเมตประลอดนะคะถ้าความดันเลือดปกตินะคะจะอยู่ในช่วง120ถึง129นะคะเป็นค่าความดันเลือดบนส่วนค่าความดันเลือดล่างก็จะอยู่ในช่วง80ถึง89มิมประลอดถ้าหากมีความดันเลือดปกติที่สูงหรือเกือบสูงนะคะหรือที่เขาเรียกว่า high normal นั้นน่ะก็จะมีระดับ ความดันเลือดบนนะคะเพิ่มไปประมาณ10นะคะเกือบ10นะคะก็คือ1 3 0ยสมถึงมิมลลิเมตรปรอดค่าความดันเลือดล่างก็จะอยู่ในช่วง85 -89 ถึง้านะคะถ้าในกรณีที่ผู้สูงอายุนั้นมีความดันเลือดสูงในระยะแรกนะคะหรือระยะที่1นั้นนะคะ<ส><ง>ก็จะมีค่าของความดันเลือดค่าบนนะคะเป็น1 4 0ย5 9ถึงร้มิลลิเมตรปรอดและ ค่าความดันเลือดค่าล่างอยู่ช่วง90้าสิบถึงเก้าสิบเก้ามลเมตรปรอดความดันเลือดถ้าอยู่ในระยะที่สองจะมีค่าความดันเลือดบน 160- 179ถึงนะคะแล้วก็ค่าความดันเลือดล่างก็100ยถึงรมลเมตรปรอดถ้าหากความดันเลือดสูงขึ้นไปเข้าสเตจที่3นะคะหรือระยะที่3ค่าความดันเลือดค่าบนก็จะมากกว่าหรือเท่ากับ180มปิมลเมตรปรอดนะคะ ค่าความดันเลือดล่างก็จะอยู่ตั้งแต่1้อยสิบเมลเตรประลอดขึ้นไปนะคะแต่ถ้าหากว่าเป็นค่าความดันอีกประเภทหนึ่งซึ่งก็จะเป็นค่าความดันเลือดสูงเฉพาะค่าบนหรือที่เราเรียกว่า i s o l a t e s y s t o l i c Hypertension นะคะ I.S.H. นะคะอันนี้ก็จะพบว่าค่าของค่าความดันเลือดบนจะมากกว่า140มิลลิเมตรปลอดแต่ค่าความดันเลือดล่างจะอยู่ในช่วงที่ปกตินะคะ ก็คืออยู่ในช่วงที่น้อยกว่า90อย่างนีเป็นลอดค่ะก็จะพบได้ในผู้สูงอาย,ยุที่อาจจะมีความเครียดเป็นระยะระยะนะคะซึ่งไม่ได้เป็นค่าของเป็นโรคความดันเลือดสูงจริงนะคะค่ะสำหรับเครื่องวัดความดันที่จะใช้ในสถานบริการหรือสถานพยาบาลนะคะจะเป็นการวัดความดันโลหิตด,ด้วยเครื่องวัดความดันนะคะชนิดปลอดหรืออาจจะเป็นหน้าปัดตัวเลขดังในภาพนะคะ ในเรื่องของเครื่องวัดความดันในระดับบ้านหรือที่ผู้สูงอายุอาจจะเอาไปใช้เองระดับบ้านนะคะอยู่ในชุมชนอะไรก็แล้วแต่นะคะก็ <c oughs> อาจจะเป็นการใช้เครื่องวัดความดันด้วยเครื่องชนิดพกพาที่บ้านนะคะซึ่งปัจจุบันนี้ใช้กันมากนะคะเพราะเป็นแบบดิจิตอลนะคะหรืออาจจะเป็นเครื่องวัดความดันโลหิตชนิดติดตัวพร้อมวัดอัตโนมัตินะคะอันนี้ก็จะเจอในผู้สูงอายุบางคนที่มีความดันเลือดสูงที่จะต้องติดตามความดันเลือด เป็นระยะๆะะนะคะทั้ง2ประเภทนี้จะใช้ในระดับบุคคลนะคะหรือระดับบ้านนะคะซึ่งเหมาะกับการที่จะนำไปใช้ในการวัดได้ไม่ยากเพราะเป็นระบบดิจิตอลทั้งคู่นะคะเกณฑ์การวินิจฉัยความดันเลือดสูงนะคะจากการวัดความดันเลือดด้วยวิธีต่างๆนะคะจะสังเกตว่าถ้าเป็นสถานพยาบาลเนี่ยค่ะใช้เครื่องวัดความดันนะคะจะจะมากกว่า140ม mm ิลลิเมตรปรอดนะคะ หรือค่าความดันเลือดล่างเนี่ยจะมากกว่าหรือเท่ากับ90มิลลิปรอทแต่ถ้าเป็นชนิดพกพาที่บ้านเนี่ยจะพบว่ามันจะต่ํากว่าค่าที่วัดได้นะคะในสถานพยาบาลประมาณ5มิรปรอทค่ะและเช่นเดียวกันในในชนิดที่เราวัดความดันนะคะด้วยเครื่องชนิดติดตัวพร้อมวัดอัตโนมัตินะคะเราก็จะพบว่าการวัดความดันเฉลี่ยกลางวันกลางคืนก็จะแตกต่างกันไป แล้วก็ถ้าเราเฉลี่ยรวมในทั้งวันเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นเครื่องวัดความดันชนิดติดตัวแบบอัตโนมัติหรือจะเป็นเครื่องวัดชนิดพกพาที่บ้านนียค่ะก็จะมีค่าการวัดความดันออกมาทั้งค่าบนค่าล่างเนี่ยจะต่ำกว่าของสถานพยาบาลนะคะเสมอค่ะสาเหตุของโรคความดันเลือดสูงมีหลายสาเหตุนะคะเริ่มจากกรรมพันธุ์เช่นในครอบครัวพ่อแม่เป็น โรคความดันเลือดสูงก็เราก็มีโอกาสที่จะเป็นความดันเลือดสูงได้มากกว่าในครอบครัวที่พ่อแม่หรือญาติพี่น้องไม่เป็นนะคะหรือผู้สูงอายุที่เป็นโรคเบาหวานก็จะมีโอกาสมีความดันเลือดสูงได้เนื่องจากภาวะเบาหวานนะคะซึ่งมีน้ําตาลในเลือดสูงจะทําให้หลอดเลือดแข็งตัวง่ายกว่าในผู้ป่วยทั่วๆไปนะคะภาวะอ้วนนะคะมักจะมีไขมันในเลือดสูงก็ทําให้ส่งเสริม ทําให้เกิดความดันเลือดสูงขึ้นได้อายุที่มากขึ้นจะพบว่าผู้ที่มีอายุมากกว่า40ปีขึ้นไปก็จะมีความดันเลือดสูงขึ้นได้ตามอายุที่มากขึ้นหรือวิถีชีวิตที่เสี่ยงต่อการเกิดความดันเลือดสูงนะคะเช่นอาจจะดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะหรือสุบบุรีหรือจะมีความเครียดเรื้อรังหรืออาจจะขาดการออกกําลังกายเหล่านี้เป็นต้นนะคะอาการของความดันเลือดสูงในผู้สูงอายุนะคะ เราจะพบว่าอาการของผู้สูงอายุที่มีความดันเลือดสูงนั้นมักไม่ค่อยแสดงอาการค่ะไม่เหมือนกับวัยผู้ใหญ่นะคะและอาจจะมีภาะวะความดันเลือดสูงมานานนับปีก็ได้นะคะแต่ถ้าจะมีอาการก็คือมักจะปวดศรีรษะตอนตื่นนอนตอนเช้านะคะในรายที่ความดันเลือดสูงรุนแรงค่ะส่วนอาการอื่นๆก็จะขึ้นอยู่กับว่าจะมีอาการอย่างไรนั้นขึ้นอยู่กับว่ามี อวัยวะนั้นมีความปกติตามมาอย่างไรบ้างเช่นถ้าหากความดันเลือดสูงในระบบประสาทส่วนกลางก็จะมีอาการเวียนเวียนศีรษะปวดมือท้ายทอยอาจจะปวดศีรษะตืบๆอย่างเหล่านี้เป็นต้นนะคะหรืออาจจะมีลักษณะอ่อนเพลียเดินไม่มั่นคงนะคะถ้าเป็นในความดันเลือดสูงนะคะเป็นเกี่ยวกับหลอดเลือดหัวใจแล้วก็หลอดเลือดทั่วไปก็จะมีใจสัน่นแล้วก็หัวใจหายใจลําบากจากภาวะหัวใจล้มเหลวนะคะ แล้วก็เลือดกำเดาไหลได้ถ้าอยู่ในระบบทางเดินอาหารนะคะก็จะมีอาการขึ้นไส้อาเจียนได้ถ้าเป็นที่ตานะคะหลอดเลือดตามีการแข็งตัวขึ้นก็จะทำให้เกิดอาการตามวัวได้นะคะ